สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับท่านผู้ชม
อย่างก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ อ่ะ มีหกอย่างแน่ หกสาม
หกสาม
หกแปด
หกแปด
สามแปด
สามแปด
หกสอง
หกสอง
เลขมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะครับฟังอีกครั้งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกเป็นแค่แนวทางหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสอง สามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสอง ฟังอีกครั้งหกสามแปดกับหกสามสอง
หกสามแปดกับหกสามสอง
นะครับ เม็ดเดียวหกสามสามหกผมปั้นออกตัวเก้าอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ
ตัวเก่า
อ่า
ออกสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อาจารย์นอตตี้ลงมาถึงตำหนักแล้วนะครับและวันนี้อาจารย์นอตตี้ก็จะบอกแนวทาง
รีบมานะครับรีบมานะครับอย่าช้านะครับ ให้รีบเข้ามานะครับ วันนี้ เตรียมตัวนะครับปล่อยเลขชุดเต็ม
ทั่วประเทศเลยนะครับพร้อมกันเลยชุดเต็ม
จะมีเลขตัวไหนรอรุ้น
เป็นเลขตัวไหนรอลุ้นนะครับ
ครับเอาทุกคำเลยเนาะ
ขออนุญาตเตรียมมือถือแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
อาจารย์มาแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์
โอ้ได้ข้าวหลามเห็นไหมนี่ครับ
แล้วมาแล้วนะครับวินาทีสำคัญอาจารย์นอตตี้จะปล่อยเลขชุดในวันงวดประจำวันที่
คุณแม่ฝันแม่นนะครับ วันนี้นำหมกปลาโอ้โห
อ่า สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
เอาชุด
อ่ะก่อนที่จะ
เอาชุดใหญ่มาฝากอาจารย์นอตตี้เลยนะครับ
ปล่อยเลข มี เอฟซีนะฮะท่านเดิมที่ถูกงวดที่แล้วเก้าเจ็ดเก้าตรงๆแสนกว่าบาทกลับมางวดนี้ฝันว่า ถูกเลขสี่แสนกว่าบาทสี่แสนแปดหมื่นเอาจะเป็นเลขนำโชคหรือไม่ยังไง
อืม
รอ จากอาจารย์
ครับ
พวกที่แท้พวกที่ด่าเตรียมเอาปากกาจดนะครับผมรู้อยู่ว่ามือท่านกำลังถือปากกากับกระดาษเตรียมจดนะ
น็อตตี้เท่านั้น
โลโล
ครับ
หมดคิดบ่ล่ะ ครับสวัสดีทุกคนอีกรอบเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะป้ามือนี้กะคนหลายคือเก่ามือนี้กะโอ้ เอฟ ซี ตัวยงนะครับเนาะ มือนี้กะจะพร้อมปล่อยเลขแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บบรรยากาศก่อนนะครับเตรียมปากกากระดาษขึ้นไว้ให้ดีนะครับเมื่อวันนี้เป็นกลุ่มแรกที่เราจะปล่อยหวยนะครับ
นี่พร้อมปล่อยเลข อืม
อ่ะสวัสดีวันจันทร์ ที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ก็ยังมาให้กำลังใจกันทั่วประเทศนะครับเนาะอ่ายังหลายคือเก่าครับเหนียวแน่นครับเหนียวแน่นถือเลขว่าถือกระมาคือเก่าเด้อนี่เด้อนะครับเนาะเอามื่อนี้อาจารย์จะปล่อยแนวทางครั้งแรกนะครับ
อาจารย์จะปล่อยแนวทางครั้งแรก
ฟังพร้อมกันทั่วประเทศ อ่ะนะครับเนาะอ่ะสาธุแล้วกันนะครับเด้อ
สาธุ
มือคือกันแบบ
ข้างข้างเดี๋ยวนะครับเริ่มโทรศัพท์ข้างครับ ได้ซื้อไม้ครับผม เฟซบุ๊กอาจารย์กับปิวเด้อตอนนี้นะครับ
อืม
หลายคนก็จะนำหาเฟซแท้ว่าเห็นนะครับ มันปิวครับมันถือแกล้งนะครับเนาะอ่าปิวออดหลอดเล่นกับอะไรนะครับ ก็มีเพจอยู่อ่ะ เดี๋ยวนะผมแก้แป๊บหนึ่งครับ เพจปลอมอะไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะถ้าเห็นอยู่ไหนนั่นก็คือของปลอมเด้อโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับเด้อ แตกเลยเหมือนหลายบนเนาะแปดเนี่ย
หมดหลายวันเนาะ
เมื่อหลายบ่เนาะแปด
หมดหลายวันเนาะเด้อ
โอ้บ่ค่อยเหมือนหลายเพราะเขาอั้นนะเนาะ งวดหนึ่งพฤศจิกาศูนย์เขาก็หลุดมาเทือหนึ่งไปมางวดนั้นเขาบอกว่าศูนย์พ่อมึงบอกมันบอกงวดนี้แปดโคตรพ่อมึงบอกเขาว่าเออแถมโคตรพ่อให้พ่อมาเลยนะนะครับคือยังว่าแหละครับอาจารย์ก็บอกทุกๆเทือเนาะว่าเลขเรามีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ อาจารย์เองก็บ่ฮู้ว่าเลขออกหยังทาฮู้ปะนั่นอาจารย์ก็จะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกแม่นบ่ล่ะก็เป็นแค่แนวทางเขากับโปรดใช้สติวิจารณญาณวิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับก็ ยังเข้าตาแล้วในความรักบ่ปะเนี่ย อย่างอันหนึ่งท่านว่าเขากลับมาเด้งบนล่างเลยเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็ยาวเลยแบบนี้มันก็เลยกลับมาดังอีกครั้งนะครับคือจังว่าแหละ อาเลขออกแล้วเขาจะเห็นดอกว่าไพ่เนี่ยซาท่าหลีหรือว่ามาแค่ผลประโยชน์เจ้าของผลประโยชน์คืออย่างเลขว่าเขาเห็นว่าอาจารย์น็อตตี้ฮูขี้ฮูดากมาอีกละ ช่วงนี้ไม่ก็เปิด TikTok เปิดเฟซบ่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าอย่าง แปดมึงอยู่ไหนแปดคุยมึงบอกจังเถอะ เอ็มอยู่นะครับพี่น้องหลังเดือกอะกูไม่น่าตามมึงเลยกูตามครั้งแรกโดนแดกเลยจังเถอะอ่าผมก็เลยถามกันไปว่าเจ้าบอกว่าเจ้าตามที่แรกโดนแดกนะงวดที่มันเขาเจ้าคือว่าตามแม่นบ่ล่ะอ่านั่นแล้วก็แปลว่าดวงเจ้าอ่ะเราบ่ขั้นได้ดีปานไหนพอผมก้อนเจ้าสีตามงวดเมื่อกี้น่ะก้อนนั้นผมก็ให้เขามาตลอดแม่นบ่เจ้ายังมาตามได้เจ้ามาตามยังงวดที่มันหลุดนั่นก็แปลว่าดวงเจ้าบ่ดีนะครับแต่ก็คือว่าล่ะปูคัดคน อ่ะก็ขอให้คนที่ด่าคนที่ว่าอีหยังอาจารย์เนี่ยอาจารย์บ่ไปโต้ตอบแบบขอให้ออกไปบ่ต้องตามบ่อยากเสียเงินอย่าตามครับเพราะเฮาบ่ฮู้ว่าเลขออกหยังเฮาก็เดาเอานะครับเนาะอ่ะเฮาทายกันเอากะ คันใจใจก็อย่าตามเด้อซุ่มที่ด่าเพราะฉะนั้นผู้ลางคนนี่ด่าอยู่งวดหน้าก็ตามคือเขา <laughs> เออนะครับเนาะกะมื้อนี้กะ เป็นมื้อเลิกดีนะครับผมก็จะปล่อยเลขนะครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฟังจากปากผมนะครับเนาะ
วันนี้เลิกดี
แต่มื้อนี้ก็เซอร์ไพรส์อยู่คนก็หลายละหลายคนก็เห็นเลขรุดออกไปสามนี่ยังอ่ะเลขปลอมนะครับเนาะผมบอกแล้วว่ามันมีคนต่างๆไม่มีภาควิจารณ์อาจารย์ปล่อยสามแน่นอนหน้าแตกไปเลยบ่มีสามจักโตนะครับเนาะหมายถึงบ่ได้ปล่อยตัวเด่นเป็นสามเด้อนะครับอ่า กะแต่ว่าแปดเนี่ยมันกะผมกับฟันแม่นว่าล่ะครั้งแปดเนาะเออหามันเอ้ยสามตัวหน้าสามตัวหลังว่ามีหอดแปด หกตัวบนกับว่ามีแปดสองตัวล่างกับว่ามีแปดเขาก็เลยโพสเฟซเลยแปดอยู่ไหนนะ ผู้ลังคนมาอย่างก่อนนี่แปดอยู่ในตรวจกับนี่นะครับเนาะโอ้ยเนาะ ผู้ลังคนกับดาผมครับมาที่นี่ก็คือว่าล่ะ เลขมันกับมีเข่ามีหลุดเนาะครับเนาะ ถ้าเขาว่าอยากเสียเงินเขาก็อย่าเล่นนะครับบ่มีไผบังคับ เงินอยู่ในกระเป๋าของเขานะครับเนาะเขาก็เลือกเล่นเอง แต่ถามว่ามีคนเหมือนหนีบ่มันก็มีคนที่ถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเพิ่นจังได้เหมือนหนี แล้วก็ผู้ลางคนมาไม่เห็นจะแน่เลยถามว่าแน่เขาว่าอั้นทั่วประเทศหรอกครับ รอบนี้เขาอั้นคักอีหลี อั้นคักอั้นแน่อั้นฮอดเมืองนอกเมืองไทยนะลอตเตอรี่หลักแปดนี่แพงคักนะครับ ผมก็ซื้อบ่ได้เพราะผมก็ แพงมาได้ผมก็ได้ซื้อเนาะงวดนี้ก็อ่ะเตรียมประกาศเลยนะครับเนาะ
เตรียมปากกานะครับ เตรียมปากกาทุกคน
ก็ขอแจ้งอีกครั้งนะครับสำหรับหน้าสำนัก วันนี้เรามีบริการติดสติกเกอร์รถฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้ใดย่างออกไปก็ไปลงทะเบียนให้ลูกน้องผมย่างติดได้เลยฟรีนะครับเนาะสติกเกอร์ติดปู่ใหญ่ออน็อตนะครับเนาะติดได้ฟรีส่วนไผจะบูชาเสือบ่หูว่าเหลือบอนะครับสำหรับเสือเขียวอยู่ในสำนักครับวัตถุมงคลกับเหรียญรุ่นแรกนะที่อาจารย์เพิ่งจัดสร้างนะครับรุ่นชนะจนนะครับเด้อปูองค์ดำนะครับอ่านำเบอร์แรกก็หนึ่งถึงพันอยู่ในนั้นนะครับเนาะผู้ใดอยาก
เตรียมจดนะครับท่านผู้ชมเตรียมปากกาเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
เอาไปเบิ่งกลับไปเบิ่งเด้อนะครับเนาะอนาคตอาจจะขึ้นเป็นเหรียญละแสนก็ได้นะครับเพราะว่ามันดังไปดานะครับเนาะอ่า แล้วก็ผู้ใดมาบ่มีดวงก็ไปหาปูองค์ดำนะครับ ผมว่ารอบนี้ปูบ่อยากกินแล้วล่ะบักขามหวานอืม เพราะว่าผมบ่นแล้วบ่ได้มันก็สิมันหลายคนเนาะเมื่อกี้เป็นรถกระบะผมแม่ผมแจกให้บ้านนะครับเพิ่นกินจนยืงผมว่า ผมเห็นคนน่ะเอาหยังมาไหวแน่เอาข้าวหลามบ่มื้อนั้นอืมเอาข้าวหลามเอาหยังอีกว่าที่ผมเมมไว้มื้อนั้นว่า นี่ข้าวหลามนี่ล่ะ แล้วก็อีหยังวะผมจำบ่ได้ ข้าวเหนียวมะม่วงอันนั้นผมอยากนะ <laughs> ผมก็เลยบอก <laughs> เอามาเบิ่งกับมีหยังเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมนึกได้ผมสิบอกนะครับก็จังไปบนน้ำปูอ่ะไปบนเพิ่นเบิ่งนะครับผลไม้เก้าอย่างนี่สินะครับ ก็ได้นะบอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่เข้าไปน้ำอ่ะฟังพร้อมกันนะครับเนาะเดี๋ยวเตรียมกล้องให้พร้อมก็นะครับย้ำอีกครั้งเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณเลขมีเข้ามีหลุดอาจารย์ไม่รู้ว่าออกอะไรทันรู้ผมซื้อเองเราเงินมาแจกครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหก
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับท่านผู้ชม
ยังก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ อ่ะ มีหกอย่างแน่ หกสาม
หกสาม
หกแปด
หกแปด
สามแปด
สามแปด
หกสอง
หกสอง
เลขมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะครับฟังอีกครั้งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกเป็นแค่แนวทางหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสอง สามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสอง ฟังอีกครั้งหกสามแปดกับหกสามสอง
หกสามแปดกับหกสามสอง
นะครับ เม็ดเดียวหกสามสามหกผมฟันออกตัวเก่าอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ
ออกตัวเก่า
อ่า
ออกตัวเก่าอีกครั้งหนึ่ง
สองแสนเปอร์เซ็นต์เลยวะ ความน่าจะเป็นห้าแสนเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะ
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ
อันนี้สำหรับความน่าจะเป็นสำหรับผมคนเดียวนะอ่า
ครับ
สำหรับ
คนดูไลฟ์หนึ่งหมื่นแปดพันขนาดเฟซผมถือบล็อกเลยนี่ถ้าเฟซผมมาถือบล็อกคนน่าจะเบิ่งเป็นแสนแล้วมือนี่
รั ฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เลขความฝันอาจารย์ฟันธง ความฝัน
ฝันก็นั่นแหละ ฝัน ฝันเหรอฝันเห็น